สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Thailand Today นะคะ วันนี้นำคุณผู้ชมลงมาที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงนี้นะคะ ผลไม้ออกสู่ตลาดกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ทางจังหวัดจันทบุรีเองก็ได้จัดงานนะคะ ในงานเทศกาลผลไม้ไปแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ต่อเนื่องมาที่อำเภอขลุง ที่เทศบาลเมืองขลุงก็ได้มีการจัดงานผลไม้ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะ กับท่านนายกเทศมนตรีเมืองขลุงค่ะ คุณบุรินทร์นะคะ ข้างๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านนายกคะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดงานผลไม้อย่างต่อเนื่องของทางจังหวัดจันทบุรีเอง
ครับ
งานที่ว่าเนี่ยเป็นงานอะไรอะคะ
ครับก็ในพื้นที่ของอำเภอขลุงของเรานะครับก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมอยู่แล้วนะครับซึ่งทางเทศบาลเมืองขลุงเราก็ได้จัดงานวันของดีเมืองขลุงนะครับเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งซึ่งในปีนี้ก็จัดตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับปีนี้
ค่ะ และที่เมืองขลุงนะคะก็เป็นเมืองเกษตรนะคะ มีการปลูกผลไม้นานาชนิดค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมนะคะ ทราบกันก็จะมีทุเรียนเงาะมังคุดลองกองนะคะ แล้วก็สินค้าแปรรูปอีกด้วย แต่ว่างานวันของดีเมืองขลุงที่ท่านนายกบอกไป มีอะไรน่าสนใจมีไฮไลท์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านนายกเล่าให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันคร่าวๆค่ะ
ครับในการจัดเทศกาลวันของดีเมืองขลุงนะครับก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานของเรานะครับก็เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับก็ทราบกันดีนะฮะว่าเป็นฤดูผลไม้ของทางภาคตะวันออกนะครับซึ่งทางจังหวัดจันทบุรีก็ได้จัดงานอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ทางเทศบาลเมืองขลุงนะครับก็ได้เล็งเห็นถึงถึงความสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมนักท่องเที่ยวมาเพื่อที่จะมาเที่ยวและมากินผลไม้ของของจังหวัดจันทบุรีเรานะครับซึ่งในปีนี้เองเนี่ยก็จัดล่ากว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าทุกๆปีเนี่ย
ค่ะ
นะครับเราจะจัดปลายเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าในปีนี้ผลผลิตผลไม้เนี่ยออกสู่ตลาดเนี่ยช้ากว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับในปีนี้เราก็เลยล่นในการจัดงานลงมาเป็นต้นเดือนมิถุนาครับ
ก็ต้องเลื่อนการจัดงานมาเป็นต้นเดือนมิถุนาวันที่หกนะคะ เป็นต้นไปช่วงนั้นผลผลิตออกสู่ตลาดกันอย่างต่อเนื่องแล้วใช่ไหมคะที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ครับ ครับก็ใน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 ช่วงระหว่างการจัดงานเนี่ยก็ยังมีผลผลผลไม้ออกสู่ตลาดอยู่ นะครับจะเกือบจะทุกประเภทนะครับ
อืมค่ะก็ถือว่าคุณผู้ชมมาเมืองขลุงก็จะได้ชิมผลไม้ที่อร่อยเพราะว่ามีคุณผู้ชมฝากบอกมาว่าผลไม้ที่เมืองขลุงเนี่ยอร่อยจริงๆเพราะเขาก็เคยมาเที่ยวแล้ว
ครับ
นะคะคิดว่าคงจะไม่พลาดอีกนะคะปีนี้เพราะว่าจัดวันที่หกถึงสิบสี่มิถุนายนนะคะแต่ว่าในกิจกรรมนั้นมีอะไรบ้างคะท่านนายกคะ
นอกเหนือจากผลไม้นะครับก็จะมีสินค้า โอท็อป นะครับซึ่งซึ่งเป็นผลไม้แปรรูป
ค่ะ
ของของเมืองขลุงของเรานะครับของจังหวัดจันทบุรีของเรา นะครับนอกเหนือจากนั้นอีกนะครับก็ยังมีในเรื่องของ อาหารทะเลสดๆนะครับซึ่งก็เป็นเป็นที่ขึ้นชื่อของของอำเภอขลุงและของจังหวัดจันทบุรีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ ในเรื่องของอาหารทะเลสดๆแล้วก็
ทะเลสดติดทะเลค่ะ
ครับแล้วก็บรรยากาศชายทะเลนะครับแล้วก็ ราคาย่อมเยาครับ
ค่ะก็ถือว่ามาที่นี่นะคะเป็นเมืองติดชายทะเลค่ะอย่างที่บอกไปอาหารอร่อยนะคะอาหารทะเลก็สดด้วยนะคะแต่ว่าในวันงานถือว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ปีหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะพิธีเปิดงานเป็นยังไงบ้าง
ครับก็พิธีเปิดงานนะครับก็ จะเป็นช่วงเย็นของของวันที่หกมิถุนายนนะครับซึ่ง ประธานในพิธีเปิดก็เป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับท่านธนพลกิจการนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน นะครับในส่วนของ พิธีเปิดนั้นนะครับในแต่ละปีเนี่ยเราก็เปลี่ยนรูปแบบในในในพิธีเปิดซึ่งซึ่งในปีนี้เองเนี่ยเราก็มีคอนเซปต์ในเรื่องของพิธีเปิดงานก็คือว่า เราจะมีเรื่องเล่าของของเมืองขลุงของเรานะครับความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ รวมถึงแสดงให้เห็นถึงความเป็นเมืองสองศาสนาสามวัฒนธรรมนะครับโดยการที่ จะเล่าเรื่องนะครับผ่าน Presentation นะครับ ตั้งแต่ภาพเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมของไทยพุทธไทยจีนศาสนาของคาทอลิกนะครับซึ่งก็จะมีภาพเก่าๆแล้วก็จะเล่าเรื่องรวมถึง ตลอดมานะครับจนกระทั่งถึงถึงปัจจุบันนะครับว่า
ค่ะ
ไอ้ความเป็นมาเป็นไปของเมืองสองศาสนาสามวัฒนธรรมเนี่ยมันมันเป็นมาอย่างไรนะครับ
ค่ะก็เป็นไฮไลท์ที่สำคัญเล่าเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาของเมืองขลุงนะคะ
ครับ
ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรทำไมสองศาสนาสามวัฒนธรรมถึงมาอยู่ร่วมกันได้
ครับ
สำนักท่านนายกก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเราอยู่กันในพื้นที่เดียวกันด้วย
อ๋อใช่ครับคือคือให้ความสำคัญ ในเรื่องของเมืองสองศาสนาสามวัฒนธรรมมาโดยตลอดอยู่แล้วครับไม่ว่าไม่ว่าทางเทศบาลเมืองขลุงจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยนะครับเราก็พยายามจะจะเน้นในเรื่องของความเป็นเมืองสองศาสนาสามวัฒนธรรม นะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ ในในพิธีเปิดนะครับก็ จะมีการแสดง วงออเคสตรา นะครับของ เด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลเมืองขลุงหนึ่งบุรวิทยาคารนะครับแล้วก็ โรงเรียนเทศบาลเมืองขลุงสองนะครับซึ่งก็เป็นอีกอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ เราได้ส่งเสริมให้เด็กเนี่ยสามารถแสดงสามารถมีความแสดงออกทางด้านดนตรี นะครับ
การนี้ก็เป็นหนึ่งในของดีเมืองขลุงนะคะ ที่นำน้องๆเยาวชนค่ะเข้ามาอยู่ในเวทีของงานนี้ด้วยนะคะก็แสดงความสามารถกันนะคะของโรงเรียน
ครับ
วันของดีเมืองขลุงค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ อย่างที่ท่านนายกได้บอกไปนะคะ ก็มีพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้
ครับ
นะคะ แตกต่างจากปีก่อนๆอย่างไรบ้างไหมคะ กิจกรรมในงานในตลอดงานเนี่ยค่ะ
เอ่อคือกิจกรรมในงานเนี่ยคือ ในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมานะฮะเราเองก็พยายามจะปรับเปลี่ยนอย่างที่บอกนะฮะไม่ว่าเอ่อจะเป็นแสดงให้เห็นถึงอย่างช่วงก่อนหน้านี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรมให้ ชาวบ้านเนี่ยมาแข่งขันในเรื่องของการกินผลไม้กันในเรื่องของการที่ แกะ แกะหอยนะฮะแล้วก็มัดปูหรืออะไรประเภทนี้ซึ่งซึ่ง
อ๋อ
มันแสดงให้เห็นถึงว่าเมืองขลุงของเราเนี่ยมีมีอะไรบ้างนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็ก็นำมาสู่ว่าในปีนี้เราก็เลยเปลี่ยน แนวคิดว่าเราทำกิจกรรมมาหลายๆอย่างแล้วเนี่ยแล้วก็ จากเห็นหนึ่งที่ที่ขลุงเนี่ยเป็นเป็นเมืองที่เก่าแก่มากนะครับเราก็เลยคิด คอนเซปต์ออกมาว่าน่าน่าจะเป็นเรื่องเล่านะครับว่า เพราะว่าหลายๆท่านผมเชื่อว่าหลายๆท่าน ทั้งคนขลุงนะครับรวมทั้งคนที่มาเที่ยวในงานเนี่ยอาจจะ รู้ไม่ถึงว่าเมืองขลุงเนี่ยเราเรามีประวัติความเป็นมาเป็นไปอย่างไร
ค่ะ
นะครับ
และที่สำคัญในปีนี้นะคะ ก็ถือว่าที่บอกไปคือเรื่องเล่าเนี่ยเรื่องเล่าจาก การผ่านเลนส์หน้ากล้องอันนี้ก็สำคัญไหมคะเห็นว่าจะมีการจัดนิทรรศการตรงนี้ด้วยที่เอาภาพของในเมืองขลุงมาออกค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ครับคือคือในช่วงระหว่างการก่อนนะครับก่อนที่จะมี การจัดกิจกรรมวันของดีเมืองขลุงเนี่ยเราได้จัดโครงการมาโครงการหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งเป็นโครงการร่วมกับการจัดวันของดีเมืองขลุงก็คือจัดประกวดนะครับในการถ่ายภาพโดยตั้งโครงการว่ามองเมืองขลุงผ่านเลนนะครับก็โดยการที่เชิญชวนนะฮะประชาชนนะครับที่รักในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยนะครับก็ส่งถ่ายภาพแล้วส่งเข้ามาประกวดนะครับโดย โดยกติกาเนี่ยก็คือให้ใช้ภาพถ่ายนะครับในเขตเทศบาลเมืองขลุงของเรา นะครับซึ่งไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นภาพถ่ายลักษณะไหนก็คือแล้วแต่มุมมองของของ ประชาชนที่ที่สนใจนะครับแล้วก็มองมิติของขลุงว่า ขลุงเนี่ยควรจะสื่อสื่อ ลักษณะของภาพเนี่ยออกมาว่าขลุงเป็นแบบไหนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองขลุงใช่ไหมคะภาพจำกัดตรงนั้น
เฉพาะในเขตเทศบาล ครับ
แล้วก็ในมุมมองของท่านทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นจะมุมมองของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไร
อ๋อครับ ครับคือตรงนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้กำหนดลงไปว่าเป็นเป็นมืออาชีพหรือว่ามือสมัครเล่นนะครับก็
ค่ะ
มองลงไปว่าอยากจะให้คนที่รักนะครับในการถ่ายภาพเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกับกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วหลังจากที่ มีการตัดสินนะครับโดยท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจากจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเป็นกรรมการนะครับ ก็หลังจากที่ตัดสินเสร็จเนี่ยเราก็จะนำภาพทั้งหมดนะครับที่ ส่งเข้ามาประกวดเนี่ยนะครับไปจัดนิทรรศการในวันของดีเมืองขลุงของเรานะครับซึ่งในในนิทรรศการก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะฮะก็จะเป็นเรื่องเรื่องเล่าของประวัติความเป็นมาเป็นไปของขลุงก็จะมีทั้งภาพเก่าตั้งแต่ในอดีตจนจนจนยุคเก่าๆจริงๆนะฮะตั้งแต่ ต้นๆพศสองพันห้าร้อย นะฮะแล้วก็ลำดับมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เองอย่างที่ที่ผมเรียนนะคือพยายามอยากจะสื่อนะครับว่าให้เห็น ภาพของเมืองขลุงว่า มันมีการก้าวหน้ามีวิวัฒนาการต่างๆเป็นมาอย่างไรจนถึงปัจจุบัน นะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการที่ให้ผู้ที่ชอบถ่ายภาพได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเมืองขลุงนะคะผ่านเลนส์กันค่ะว่ามีความสวยงามในลักษณะแบบไหนด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ถ่ายภาพแล้วอยากจะเอามา
ครับ
เสริมในนิทรรศการก็ได้ไหมคะเพราะว่าอาจจะสมัครไม่ทันแล้วใช่ไหมคะช่วงนี้
อ๋อก็ได้ฮะถ้าใคร ที่ที่อยากจะนำภาพมามาโชว์ในงานเนี่ยเราก็ยินดีนะครับที่จะมาจัดร่วมกันนิทรรศการของเรา นะครับซึ่ง ในส่วนของสถานที่สำคัญสำคัญนะฮะก็ก็มี มากอยู่เหมือนกันในในขลุงเรานะฮะก็ก็อย่างที่นำเรียนคือมันก็จะไปล้อกับเรื่องของสองศาสนาวัฒนธรรมอีกนะครับไม่ว่าในส่วนสถานที่ก็จะมีศาลหลักเมืองขลุง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็มี ศาลเจ้าปึงเท่ากงขลุงมูลนิธินะครับแล้วก็โรงเจขลุง นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ คน ขลุงของเรานะครับให้การเคารพสักการะบูชาอยู่แล้วนะครับในส่วนของ ศาสนาพุทธนะครับพุทธไทยก็คือจะมี วัดวัญญาวนนะครับซึ่งซึ่งเป็นวัด วัดเดียวที่อยู่ในในเขตเทศบาลเมืองขลุงนะครับซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่มากนะครับแล้วก็มีชื่อวัดเดิมคือ วัดมรคานะครับถ้า ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเขาเขาจะรู้ว่ามีชื่อชื่อวัด มรคานี้อยู่
เป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็เคารพนับถือในในเมืองขลุงเนี่ยนะคะ
นะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่มาก ในเมืองขลุงเราครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการมองผ่านเลนผ่านเรื่องเล่าตรงนี้ได้สถานที่สำคัญสำคัญมีมากมายมีหลากหลายเลยนะคะที่เมืองขลุงค่ะแต่ว่ากิจกรรมก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่พิเศษขึ้นมาในช่วงของปีนี้นะคะที่จัดขึ้น
ครับ ครับก็มีมีอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของศาสนาคริสต์นะครับก็จะมี โบสถ์ของ วัดพาราไทยขลุง
ค่ะ
นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสถานที่ที่คนก็ให้ความสำคัญในเชิงของคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะครับ
ค่ะก็มีสถานที่สำคัญหลากหลายเลยนะคะในมุมมองของนักถ่ายภาพนะคะต้องออกมาในวันนั้นค่ะมาดูกันว่านิทรรศการนะคะการถ่ายภาพในวันนั้นจะมีมุมมองแบบไหนอย่างไรก็ต้องเชิญชวนมาดูกันนะคะให้ได้ค่ะวันที่
ครับ
หกถึงสิบสี่ มิถุนายนแต่ว่าในระหว่างที่มาเนี่ยวันของดีเมืองขลุงนักท่องเที่ยวคงไม่ได้มาแค่วันเดียว
ครับ
นะคะอาจจะมาพักค้างแล้วก็มาเที่ยวด้วยค่ะท่านคะตรงนี้เราจะแนะนำตรงไหนได้บ้างคะ
ก็คืองาน ของดีเมืองขลุงเรานะครับจัดทั้งหมดเก้าวันนะครับแล้วก็เวลานี้ในส่วนของอำเภอขลุงเองนะครับก็จะมีโฮมสเตย์ นะครับซึ่ง อยู่ในตำบลบางชัน นะครับก็ตอนนี้ก็มี ผู้คนนักท่องเที่ยวเนี่ยเริ่มให้ความสนใจในเรื่องของการพักผ่อน ประเภทโฮมสเตย์นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งมาพักโฮมสเตย์ที่ขลุงเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของอาหารทะเลสดๆซึ่งซึ่งคนนิยมกันมากนะครับ มีหลายแห่งฮะในในตำบลบางชันเนี่ยตอนนี้มี ผู้ประกอบการในเรื่องในเรื่องของโฮมสเตย์เนี่ยหลายเจ้ามากนะครับแล้วก็ถ้าไปดูคิวจองเนี่ยถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะศุกร์เสาร์เนี่ย
ค่ะ
บางแห่งนี่เต็มทุกเต็มทั้งปีแล้วนะครับ
ค่ะ
นะ
ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญช่วงไฮไลท์ของภาคตะวันออกโดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะคะ หลากหลายที่ก็ถือว่าเป็นเมืองเกษตรกรเกษตรกรรมนะคะคุณผู้ชมคะที่จะสามารถเข้ามาชิมกันในสวนได้สดๆเลยนะคะ ผลไม้ค่ะที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้างั้นอยากจะให้ท่านนายกช่วยฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนสักหนึ่งค่ะมาเที่ยวงานของดีเมืองขลุงค่ะ
ครับก็ในนามของเทศบาลเมืองขลุงนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับประชาชนในจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่สัญจรไปมาผ่านเมืองขลุงเรานะครับก็ ถ้ามาในช่วงเวลาวันที่หกนะครับถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยได้แวะชมเที่ยวงานวันของดีเมืองขลุงเราซึ่งจะมีทั้งผลไม้สดๆนะครับแล้วก็ผลไม้แปรรูปนะครับแล้วก็สินค้าโอท็อปของของเมืองขลุงของเรานะครับ จัดจำหน่ายแล้วก็แสดงสินค้าอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น นิทรรศการต่างๆตามที่เมื่อสักครู่ผมได้นำเรียนแล้วนะครับก็ ขอเชิญชวนนะครับให้ให้มา เที่ยวงานของดีเมืองขลุงนะครับแล้วก็ในระหว่างงานเนี่ยในช่วงคืนนะครับก็จะมี ฟรีคอนเสิร์ตซึ่งจะมีศิลปินดังๆมา ทุกคืนนะครับแล้วก็ อยากให้ทุกท่านมามาลองดูสักครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่เคยมานะครับว่ามาดูว่าเมืองขลุงของเรา มีดีอย่างไรนะครับสถานที่จัดงานนะครับก็บริเวณถนนสุขุมวิทแล้วก็ถนนเทศบาลสายเจ็ด ของเมืองขลุงของเรานะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านครับนะมามาชมสิ่งดีๆของเมืองขลุงของเราครับ
คุณผู้ชมก็จะรับทราบถึงรายละเอียดของการจัดงานวันของดีเมืองขลุงแล้วนะคะ เน้นย้ำกันอีกครั้งค่ะ หกถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้นะคะ กิจกรรมมีหลากหลายค่ะ มีให้ชมกันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ มาแล้วจะคุ้มค่านะคะ กับการที่ท่านได้มาเที่ยวกันที่เมืองขลุงค่ะ วันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองขลุงค่ะ คุณบุรินทร์นะคะ ที่มาพูดคุยกันขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวไปพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าจะพาไปที่ไหนติดตามชมกันให้ได้ในรายการค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนี่เขายังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาตินะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาชมธรรมชาติได้ค่ะแค่คุณมาขึ้นเรือนะคะแล้วก็เที่ยวชมตามแม่น้ำสองฝั่งนะคะจะเห็นป่าชายเลนที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะและที่สำคัญที่นี่ยังคงวิถีชีวิตที่เป็นธรรมชาติอยู่นะคะมีชาวบ้านค่ะหรือว่าชาวประมงเนี่ย ยังหาปลานะคะยังมีการทำประมงพื้นบ้านกันอยู่ค่ะอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวและที่สำคัญที่นี่เปิดเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะโฮมสเตย์ที่นี่นะคะจะเป็นอย่างไรค่ะแล้วก็มีความน่าสนใจยังไงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะกับผู้ที่ดูแลโฮมสเตย์ค่ะซึ่งก็จะเป็นร้อยแปดโฮมสเตย์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นช่วยแนะนำชื่อนิดนึงก่อนค่ะ
เออชื่อว่าศศิธรนะคะ เป็นผู้ดูแลจัดหาลูกค้าให้กับร้อยแปดโฮมสเตย์ค่ะ
ค่ะที่ร้อยแปดโฮมสเตย์นี่อยู่ที่ไหนแล้วก็มีการดูแลยังไงให้กับนักท่องเที่ยวบ้าง
อยู่ที่ตำบลบางชัน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ค่ะที่ร้อยแปดโฮมสเตย์นะคะก็ถือว่าเป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะแต่ว่ามีอะไรบ้างที่เวลานักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเขาจะเข้ามาไปพักที่ร้อยแปดโฮมสเตย์ได้ยังไงบ้างอะคะ
อ่าช่องทางการติดต่อนะคะก็มีสองเส้นทางคือเอ่อทาง เฟซบุ๊ก กับอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ในสองเส้นทางเนี้ยจะมีเบอร์ติดโทรมาเพื่อจะติดต่อเรา ติดต่อเรามาเนี่ยราคาค่าบริการเนี่ยก็อยู่ที่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อท่านค่ะ ส่วนเด็ก เจ็ดถึงสิบสอง ปีเนี่ยก็เจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะทางเราก็จัดอาหารให้สามมื้อคือมื้อเที่ยงมื้อเย็นและมื้อเช้าค่ะทั้งสามมื้อเนี่ยก็จะเป็นอาหารทะเลสดใหม่ที่ทางเราเนี่ยจัดเตรียมเอาไว้ให้ท่านลูกค้าได้อย่างเต็มที่บริการแบบไม่อั้นค่ะ
แล้วที่พักนะคะเราพักแบบสไตล์ไหนคะเวลาเราพักโฮมสเตย์ค่ะ
เอ่อที่พักของเราเนี่ยนะคะก็จะเป็นสองลักษณะคือแบบบ้านเดี่ยวและแบบบ้านเป็นเรือนแถวนะคะคือแบบบ้านเดี่ยวเนี่ยก็จะมีในส่วนของบ้านแพ
อืม
ซึ่งจะนอนพักได้ทั้งหมดเนี่ยแปดท่าน
ค่ะ
และในส่วนของบ้านเดี่ยวคือหลังละสี่ท่านค่ะสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวสำหรับท่านที่มาเป็นหมู่คณะเนี่ยก็จะมีโซนของส่วนของเรือนแถวค่ะ
ค่ะก็ถือว่ามีหลากหลายนะคะให้กับลูกค้าค่ะที่จะเข้ามาบริการที่โฮมสเตย์นะคะก็ถือว่ามีที่รองรับนะคะแต่ที่จำกัดก็คือปริมาณการรับนี่คือไม่เกินแปดสิบท่านก็จะอยู่กันอย่างสบายเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สบายๆไม่แออัดนะคะแล้วก็มีการต้อนรับอย่างดีค่ะอาหารครบเลยนะสามมื้อกินกันเต็มที่เลยนะคะอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ เต็มที่ค่ะ
ค่ะเพราะว่าจะมีทั้งมีเป็นอาหารอะไรบ้างคะที่ให้นักท่องเที่ยวในแต่ละมื้อ
อ่ายกตัวอย่างคือเอาเป็นมื้อเย็นดีกว่านะคะ
ค่ะ
ก็จะมีปูทะเล คือเราก็จะมีกุ้งกุลาดำค่ะ หอยนางรมสด แล้วก็ที่ขาดไม่ได้แล้วที่ที่นักท่องเที่ยวเนี่ย ขอแบบว่า request มามากๆเลยคือแกงส้มชะอม
ค่ะ อื
ไข่กุ้งของเรานี่คืออร่อยค่ะ
ม ค่ะก็ถือว่าเป็นอาหารที่หลากหลายเป็นอาหารพื้นเมืองของจังหวัดจันทร์ด้วยที่จะเน้นในเรื่องของอาหารทะเลนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมที่มานี้ต้องเข้าใจนิดนึงเพราะว่า อ่าบางช่วงบางฤดูเนี่ยกุ้งหรือว่าหมึกเนี่ยอาจจะมีไซส์หรือมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะก็ตามฤดูกาลค่ะบางท่านมาเจอกุ้งตัวโตบางท่านมาเจอปลาหมึกตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าฉะนั้นก็คือถ้ามาแล้วก็ต้องอาสอบถามทางโฮมสเตย์ร้อยแปดโฮมสเตย์ว่าอาหารอยากจะขอเป็นแบบไหนเสริมได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เสริมได้ตลอดค่ะจนกว่าจะอิ่ม
อืม หมายถึงว่าอาหารทะเลเราสามารถที่จะขอเป็นกุ้งไซส์ขนาดไหนได้
อ่า ถ้าต้องการเป็นไซส์พิเศษเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มราคานิดหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างที่เจี๊ยบได้มาพักที่ร้อยแปดโฮมสเตย์แล้วนะคะก็คืออาหารของที่นี่สดจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นอาหารทะเลที่อยู่ตามธรรมชาตินะคะแล้วก็สามารถที่จะบอกทางเจ้าของได้ค่ะว่าเราต้องการแบบไหนอย่างไรนะคะแต่ว่าท่านใดที่สนใจอยากจะให้มาสัมผัสเองนะคะว่าเป็นยังไงบ้างที่ร้อยแปดโฮมสเตย์ตรงนี้จะติดต่อได้ยังไงบ้างคะเบอร์โทรอะไร
อาสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ ห้า แปด ค่ะ หรืออยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูในเว็บไซต์ หนึ่งร้อยแปด homestay ดอท คอม หรือ Facebook หนึ่งร้อยแปด homestay ดอท คอม เหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมคะท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจที่จะมาจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะที่อำเภอขลุงนะคะที่นี่ก็จะมีการจัดงานวันของดีเมืองขลุงขึ้นวันที่หกนะคะเป็นต้นไปค่ะถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาพักค้างได้อย่างที่แนะนำคุณผู้ชมไปเนาะที่ร้อยแปดโฮมสเตย์ก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะที่มาท่องเที่ยวกันที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะวันนี้นะคะขอขอบคุณนะคะที่มาพูดคุยกันด้วยนะคะแนะนำสถานที่ดีๆให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องขอลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับผู้ร่วมรายการกันก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ